สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ที่โดม เช้านี้ที่โดม บ่าวตุ้ยก็มารายงานบรรยากาศให้เบิ่งครับ คำมาโดมก็ทุกเช้านะครับเนาะ พี่น้องก็น่าสิทราบดีว่าบ่าวตุ้ยสิรายงานบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเพิ่นฝังเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้นะครับเนาะ เสาเอกเสาโทนี่ครับ เสา มันก็เริ่มสิทำงานกันแล้วครับ นี่ครับ น่าจะเป็นออฟฟิศอาจารย์อำนวยนะครับเนาะ ผมได้ยินมาประมาณนี้ ผมก็บ่ทราบรายละเอียดปานใด นี่ครับ บรรยากาศ ก็ถือว่าบ่หนาวปานใดครับ พอดีอากาศรับได้ <laughs> ใครก็ตอนออกลำอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวตุ้ยพาไปเบิ่งปู่พระพิฆเนศกัน คิดฮอดเพิ่นครับ ไปไหว้ไปหยังกันนะครับเนาะ พาพี่น้องไปไหว้ไปหยังเพิ่นก่อน โอ้ มะม่วงกำลังออก มะม่วงซ้อแล้วครับ พี่น้องจำได้บ่นี่ ม่วงซ้อดกขนาดพี่น้อง ห้ามมาแล้วห้าม คือเก่าครับ ห้ามลัก ว้าย ดกเลยพี่น้อง ม่วงซ้อ กินหลายปีแล้วนี่ กิน 2-3 ปีแล้วนี่ โอ้ ดกเลย โอ้ กำลังขึ้นใหม่ กำลังโป่งออกมาพี่น้อง <coughs> กำลังโป่ง กำลังโป่ง <coughs> โอ้ย โอ้ย ปู่ยังงามอยู่ครับ พี่น้อง ไหว้ปู่ครับ สาธุ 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 ปู่ ลูกเต้ากันมาแล้วก็จะมาไหว้ มาไหว้ไว้นะครับเนาะ ลูกดีแม่สาธุ ไปใส่มาใส่คนฮักคนสู้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ยังงามคือเก่าครับ สวยเหมือนเดิม ไหว้ไปเรียบร้อยครับเนาะ บรรยากาศตอนเช้า เงียบสงบตอนนี้ สายๆ มาก็วุ้งวังวุ้งวังกันอีกครับ ซักผ้าซักแพรกันคือเก่า นี่ครับ ทีมงานยังบ่ทันพากันตื่นเลย หลับกันพักผ่อนเนาะ คือว่าทีมบ่หลับบ่นอนก็สิเดินทางไปประมาณบ่าย 3 ครับ ได้ยินว่าจั่งซั้นนะครับ สิเดินทางไปหน้างานก่อน นี่ครับ บ่เช้าแล้วนี่ก็สิ 7 โมงนะครับนี่ ครับ ฟ้ายังครึ้มอยู่ครับ เอ้ย ผู้ต้องพูด พญาละ ตื่นแต่เช้า พญาละ มันเคยตื่นแต่เช้าติ <laughs> พวกเพิ่นพากันไปไสบางอย่างนะ พวกเพิ่นพากันไปไส โอ้ พยายามบ่วงหนูติ โอ้ย ลุ่นๆ เพราะว่าเพิ่นเล่นกันอยู่ เพิ่นเล่นนำขวดกันอยู่ เอา กำลังซีขึ้นซีลง เฮ็ด โอ้ย หิวข้าวเพิ่นว่า บ่ได้กินข้าวตั้งแต่มื้อวานนี่ว่าซั่น เอ้า <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังอยู่วะ <laughs> ขาหมูเจ้าของ <laughs> สะแหมอยู่นะ <coughs> นี่ครับ เอาหยอกเอานัวกัน เอ็ดดี้ก็พยายามบ่วงหนูอยู่ครับ เอา นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ พากันหลับกันนอนอยู่ ผู้นอนก็นอนไป เมื่อคืนนี่บ่าวตุ้ยก็นอนนี่เลยครับ นี่แหละ นอนนำพระเจ้าอีกอะ เมื่อคืนนี่ก็นอนนี่นะครับ มันก็บ่หนาวปานใด จนเปิดพัดลมบางคนเนี่ย นี่ครับ เมื่อคืนนี่บ่าวตุ้ยก็นอนนี่นะครับ นอนนำพระเจ้า เอาลุงเมฆ ลุงเมฆนอนนี่บ่ลุงเมฆ บ่ได้ยินเลย เมฆ นอนนี่เดี๋ยว ขยงขยะนะ ทิ้งเลยนะ ขยงขยะอย่าลืมไปทิ้งนะ
ทิ้งอยู่แล้ว
นี่ครับ ไปแล้วทำไมไปลักอ้อยเข้ามาเนี่ย ใครไปลักอ้อยเข้ามานี่ นี่ครับ รับกันนอน ครับ แดนเซอร์บางส่วนก็นอนอยู่นี่ ทางพุ้นก็มีครับ นอน แล้วทางพุ้น เสื้อผ้าเต็มกันครับ ซักผ้าซักแพรครับเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ มึงไม่โฮมกันนะ ตื่นยัง ว้า เสียงก็กรนฟอกๆ แท้ล่ะ โอ้ ยังนอนอยู่เลยนะ เนี่ย แม่โฮมนอนอยู่รถนี่แหละ นอนก็นอนไป พักผ่อน นี่ครับ บรรยากาศเช้าครับ ตอนนี้เนาะ บ่าวตุ้ยไทยเบิ่ง เดี๋ยวสายๆ สิรายงานบรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับเนาะ ย่างไปย่างมาเย็นอยู่เลยพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันนะครับเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับเด้อ มุ่งเข้าสู่ 8,000 ซับนะครับเนาะ ขอบคุณครับยอดการติดตาม ยอดการรับชม แล้วก็ติติงเข้ามา ติชมเข้ามาครับ ติเพื่อก่อบ่าวตุ้ยบ่ว่าครับ เนาะ ติเข้ามาเพื่อก่อบ่าวตุ้ยบ่ว่า บ่าวตุ้ยน้อมรับทุกคำติชมครับเนาะ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ